สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หาดวอนนภานะครับแล้วก็อยู่ตรงสะพานปลานะครับบอกเลยว่าวันนี้นะมาเจอปลาหัวตะกั่วนะครับแล้วก็ปลาแป้นฝูงใหญ่นะครับวันนี้ก็ ใช้แหนะครับตา1เซนยาว 7.2 น้ำหนัก5กิโลนะครับตัวนี้บอกเลยว่า ตัวหาปลาเลยนะครับปลาไซส์เล็กนะปลาซิวปลาสร้อยปลาหัวตะกั่วนะครับ
จุ่มๆนะจุ่มๆนะจุ่มเอาแล้วจุ่มแล้ว
มีกินแน่นอนครับโอ
โอ้โห้
ยจานเจออะไรวะ
หัวตะกัว
เดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับจานบอกว่าจุ่ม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 
พื้นที่แคบจุ่มๆแล้วก็ต้องได้ตัวสิครับ
อันนี้ยาว 7.2 นะ7 ศอก 20 เซนนะครับ
ดูดูดิดูดิดูดิ
ยังไงวะจาน้
โอ จุ่มๆครับ
โอ้ โห อันนี้ใช้คำว่าจุ่มๆอาจารย์
จุ่มๆดูดิดูดิโอ้โห
มาทุกคนนี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ตา1เซนนะทุกคนนี่จะเป็นปลาหัวตะกั่วนะครับบอกเลยว่าปลาเนื้อดีนะอันนี้เอาไปทอดนะครับโอ้โหอร่อยมากนะครับนี่ดูนะครับทุกคนหวานเจี๊ยบนะครับ นี่อันนี้ใช้คำว่าจุ่มๆนะทุกคน
จุ่ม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 
แล้วปลานะครับดูไซส์นะครับทุกคนไซส์นิ้วก้อยเลยนะครับนี่ไซส์สวยมากนะบอกเลยว่าอันเนี้ยเอาไปทอดกรอบอร่อยมาก
อร่อยสุดยอด
เมื่อกี้จุ่มๆอาจารย์
จุ่มจุ่ม
ไม่ตั้งใจด้วยนิดนึง
นิดนึงเอาไป
<laughs> นี่ถึงบอกเลยนะบอกเลยนะถึงหน้าไม่ขาวก็ยังหมานอยู่นะ
ใช่ดูนี่
อันนี้ฝนตกทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกัน
เขย่าดูเขย่าดู
โอ้โหเขย่านี้อะไรไม่ใช่ไฮโลนะ
นี่ โอ้ยเดี๋ยวลินด้วยเดี๋ยวลินด้วยดูดิดูดิเขย่าง่าย
มาโอ้โหนี่วิธีการปลดนะครับแค่ยก แหนะครับให้ชนจอมใช่ไหมจานแล้วก็ตีนแหเปิดนะครับเขย่าแค่นี้นะครับปลาก็หลุดแล้วนะครับบอกเลยว่ามีกินแน่นอนนะครับสนใจแหนะครับทักสอบถามได้เลยหรือโทร
ก็ จุ่ม
0867671858 ครับ สดๆร้อนๆจากชลบุรีใช่ไหมจาน
ใช่
ลิปซิ่งหน่อยดิ
เออ
หวานเจี๊ยบมีกินครับทุกคนนี่